อ่าโอเค Hello แป๊บหนึ่งเด้อ อ้าว อ้าว เกมกูเรียกมาเนี่ย อ้าว อ้าว เฮ้ย เกมกูเดี้ยงหรือเปล่านี่ อ้าว อ้าว อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เกมกูเดี้ยงเฉย อ้าว แป๊บนะท่านผู้ชมรอรอสักครู่ วันนี้ Cry of Fear เป็นไรวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ หลายแท็บด้วยตอนนี้ อืมยังง่วงๆนิดหนึ่งนะ <laughs> พักนี้ นอนแบบนอนตายเลยอะ ไม่รู้เป็นไร อ่า โอเคเกมมาแล้ว โหลดสักครู่ โหลดสักครู่ โอเค มาแล้ว มาแล้ว อาจจะอ้าว เรียกมาเนี่ย ฮัลโหล เปิด stream มาก็เอาเลยเหรอ อ้าว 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน วันนี้ไม่ปกติ มันไม่เที่ยงงี้นี่หว่า แป๊บหนึ่งนะ ไหนอาการเป็นยังไงวะวันนี้ อ้าว อ้าว เฮ้ย ทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย ท่านผู้ชมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าวันไหนผม stream Cry of Fear แล้วเข้ามาช้าหรืออะไรประมาณเนี้ย ก็คือเป็นเพราะอย่างนี้แหละ เกมมันเด้งบ่อยมากเลย คือมันจะเด้งเงี้ยบ่อย เวลาเข้าเกมอ่ะ ขอเวลาสักครู่ใหญ่ๆเลย เออ เซ็งว่ะวันนี้ เอ้ย ได้แล้วว่ะ โอ้โห ตั้งนานกว่าจะได้ โอเค stream ขึ้นภาพปกตินะ โอเคครับผมนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่รับชมอยู่ทุกช่องทางเลยนะครับผมนะทั้ง โอเค จิมมี่ thank you เพื่อน ขอบคุณสำหรับไลฟ์เว้ย นะครับผมนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Cry of Fear เช่นเคยทุกๆวันเสาร์นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยว ตอนนี้ทุ่มยี่สิบหกโหกว่าจะ run กว่าจะ run เกมได้คือเกมมันเก่าแล้วแหละ ปัญหาจะเยอะหน่อย ทำไมภาพดำวะ อ้าว ยู ยู ยูจะค้างงี้ไม่ได้นะ ยู แล้วไอจะ stream เกมนี้ยังไงล่ะเฮ้ย ค้างอีกแล้วอ่ะ เกมกูเดี้ยงมาแล้วใช่ไหมเนี่ย สวยครับ รันใหม่ดีครับ รออะไรเราวัยรุ่น ว่าวันนี้วันนี้น่าจะเล่นได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่า เนี่ยดูจากสภาพเกมแล้วอะ รันแล้วหลุดรันแล้วหลุดเนี่ย โอเคมาละ ค้างไหมอะ มันจบแล้วเพื่อนเฮ้ยยังไม่จบเว้ย มันยังไม่จบเว้ย ดู กูรันได้แล้วอ่ะทำไมภาพไม่ขึ้น น่าหนี เดี๋ยวนี้ ทำไมภาพไม่ขึ้น stream นี้ อ่าอะ อะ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 เรียบร้อย เรียบร้อย ไปแล้ว Cry of Fear กู ไปแล้ว Cry of Fear กู <laughs> เดี้ยงเฉยเลยอ่ะ ดูดูดูขำขำก็ไปขำก็ไปจิมมี่ เฮ้ย เฮ้ยทำไมวันนี้เกมมันเดี้ยงวะ อาทิตย์ก่อนคือไมค์หูฟังพัง วันศุกร์วันศุกร์จริงๆวันศุกร์น่าจะ stream ว่าจะ stream นะลืมจ่ายค่าพรีเมียม <laughs> พอมาวันนี้ <laughs> Cry of Fear เจ๊งไปเลยคืออะไร คืออะไร บอกฉันที please มันคืออะไร เอาเข้าไปเอาเข้าไปครับเข้าไปจิมมี่ <laughs> เกมไม่รักนายแล้วเออใช่ สวย <laughs> สวยเด้งหลุดไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวก่อนจะพยายามเข้าให้ได้เว้ย เป็นที่หาอะไรวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่กูนั่งไถเฟซรอก็ยังได้ เฮ้อกว่าเกมมันจะรันได้แต่ละที ลำบากกูชิบหาย ช่วงประมาณ day สองมันไม่เป็นนะ คือ day สองรันได้เลย อย่าเน่านะลูก อย่าเน่านะลูก พ่อขอละสาธุ อืม เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวดูกัน มาแล้วว่ะ ภาพขึ้นไหม ภาพขึ้นนะ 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 <laughs> แล้วโปรแกรมก็เดี้ยงไปแล้วนะ เอ๊ะ หรือมันเป็นเพราะไอ้นี่วะ เปิดโคมไว้อยู่ป่ะ น่าจะใช่เพราะว่าผมเปิดไอ้นี่ไว้อยู่ หน้า เอ่อ เทสเลยไปอยู่ ซิมมอน ตายยัง หยอกหยอก โอ้โห ซิมมอนกูตายไปสองสามรอบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ภาพขึ้น ขึ้น ขึ้นแล้วมันก็หายไปแล้วอ่ะ เดี้ยงไปแล้วอ่ะ โอเค น่าจะเป็นเพราะว่าเปิดโคมทิ้งไว้แหละ เดี๋ยวเราจะปิดโคมแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนปิดโคม เออ พอดีเปิดหน้า test เลยไปไง ก็คือ อ๋อ ถ้าใครใจดีอยาก donate ก็ donate มาได้นะจ๊ะ ลิงก์อยู่ใน description เลย ถ้า donate มาก็จะขึ้นประมาณนี้
ทดสอบระบบอเลิร์ต
<laughs> โอเค ปิด เดี๋ยวปิดโคมกัน ดูซิว่ารอบนี้จะรันได้ไหม ถ้าเกมเดี้ยงอีกนี่คือปิด stream เลยนะ หัวร้อนมากเลยเนี่ย เพราะตอนนี้มันทุ่มครึ่งแล้วนี่ ดันได้ไหม รันได้ไหม ปังไม่ปัง ปังไม่ปัง จะปังบุริเย่หรือปังปีนาศ <laughs> โอเค มาละ ก็ ได้ป่าวะ เออ ใช่ น่าจะพอโครม โหลดเข้าก่อน มาแล้วว่ะ อ่า จำได้เลยนี่ เห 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 ถ้าไม่ได้มา ดับเบิลยู ที กัน เออ ได้ได้ได้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว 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 ไม่ได้ขึ้นบอกว่าโปรแกรมไม่ตอบสนองนะ แต่คือเกมมันหายไปเลยเว้ย อยู่ดีๆคือแบบหายเว็บ ไปจาก toolbar เลยอะแบบฮะ นั่นนี่ เจ้าจะหายไปอย่างนี้ไม่ได้นะ เจ้าจะหายไปอย่างนี้ไม่ได้นะ เอาละเกมไม่รักดี รอบสุดท้ายแล้วนะเว้ย รอบสุดท้ายแล้วนะเว้ย ถ้ารันไม่ติดกูไม่ stream แล้วนะวันเนี้ย สุดจะทนเว้ยวันเนี้ย บอกเลย กูตั้งชื่อว่า Day สาม Fake ดีไหมเนี่ย <laughs> อะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยวจะลองไปนั่งแก้ใหม่ก่อน มา เออ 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 เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว เออ ใช่ตายจริงด้วยไอ้เหี้ยก็ดีนะ <laughs> โอ้ย กูปวดกระบาล อะไรกันเนี่ย อยู่ดีๆก็มีปัญหา สวยครับ พูดตามนะครับ สวยครับ ใช่ไหม อ่า นี่ไง not responding เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง ถ้าไม่ได้กูหนีไปเล่น War Thunder จิมมี่แล้ว ว่าเอ้ย อะไรกันเนี่ย มา ต้องได้แล้วมั้งเนี่ยรอบเนี้ย รันไปกี่รอบแล้ววะ เอ่อ เฮ้ย อย่านะ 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 ไม่เตือนกูเลยสักนิด ไม่เตือนกูเลยสักนิด โปรแกรมไม่ตอบสนองไม่ตอบสนองอะไรไม่ขึ้นเลย ไปเลย ปิ้ว หายไปเลย จบ Day สาม fake ครับ <laughs> Day สาม fake ครับ จบ รู้กัน